สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆใส่สายพานหน้าเครื่องแอร์ไดชาร์จผมของรถอ่าเบนซ์สองร้อยสามสิบ อี นะครับผม W อ่าหนึ่งสองสี่ W นะครับผม เรามาดูสายพานครับผม สายพานตัวเลขมองไม่ค่อยชัดแล้ว เอ่อ น่าจะเป็น หก พี เค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับผม หรือว่า หก พี เค หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับผม สอง สองเบอร์นี่แหละนะครับผม ก็ อ่า เวลาไปซื้อก็ดูที่ร้านอะไหล่อีกทีหนึ่งครับผม ถ้าร้านอะไหล่มี หนึ่งเก้าหก แปดศูนย์ ก็แสดงว่าตัวนั้นนะครับผม ถ้ามี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็แสดงว่าตัวนั้นเลย อ่ะ โอเค เรามาใส่กันนะครับผม มา เอามาตั้งตรงๆดิ เอาเราใส่จากปั๊ม power ก่อนนะ เราใส่ที่ ปั๊มแอร์ นะ แล้วก็มาใส่ที่ เอ่อ นี้ เอาบนนี้ ก็มาแบบนี้นะ
ถูกไหมเนี่ยมันตกรองเนี่ย
เออ ไปดึงออกทำไมอ่ะ นี่ ทำไมไม่ถึงอ่ะ อันนี้ อันนี้เราหย่อนสุดแล้วใช่ไหม หย่อนสุดแล้วนะ เราต้องเราใส่ทางนี้ก่อนนะ ใส่ไดชาร์จก่อน
มันต้องโยนอย่างจะใส่ไอ้ตัวนี้ไง ไม่ต้องโกรธหรอกใส่เลยเหรอ
นี่ เราต้องใส่ตัวนี้ตัวสุดท้าย ไหนแล้ว นะครับผม ก็อ่ะ ถ่ายโดยรวมเต็มๆนะครับผม นี่มาถ่ายตรงกลางโดยรวมเต็มๆเลย
โอ้ยเขาก็มัวจัง
แล้วทีนี้เราก็จะตั้งนะครับผม ปรับตั้ง ใช้เบอร์อะไร มา ต่อ แล้วเราก็จะ ตั้ง อันนี้เราหย่อน หย่อนแล้วนะ อ่า อันนี้เราหย่อนแล้ว เราคลายหย่อนแล้ว แล้วก็ พัน ถ่ายตรงประแจดิ
ฮะ
ถ่ายตรงประแจดิ แล้วก็เช็คนะครับผม ยังไม่ตึง ขันไปจนกว่าจะตึงนะครับผม ให้ตึง ให้ตึงอีกสักหน่อย โอเคพอได้ ตึงมากแล้วขาด แล้วก็ ล็อก เบอร์อะไรสิบเจ็ดหรือสิบเก้า สิบเก้า แล้วก็ขันล็อก ให้แน่นนะครับผม โอเค แน่นแล้ว มา ไปคน ก็เป็นการตั้งสายพานนะครับผมใส่สายพานแล้วก็ปรับตั้งนะครับผมของรถเบนซ์อ่าสองร้อยสามสิบ อี หรือ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ครับผม หรือ หนึ่งสองสี่ ดับเบิลยู นะ อ่ะก็มีขั้นตอนดังนี้ครับผมก็ น้องๆสามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผม